โห เธอก็เป็นพลขับ OCU ที่ดีแล้วนะ แต่ว่าเวลาเนี้ยนะ game over แล้วล่ะคุณหนู เพื่อ แตก เคีย ทำไมเราต้องลองงี้ด้วยเนี่ย ตูมแตก แตกของจริง คาเรน คาเรน เอาละเอาละพอได้แล้วละได้เวลาที่จะทำลายหลักฐานแล้วล่ะ ฮะ อะไรนะ?